สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานะเนี่ยมือจับประตู PVC ห้องน้ำแบบนี้นะมันชอบหลุดครับผมนะนี่ เวลาเราใช้ไปนานๆนะเราดึงแรงปุ๊บมันชอบหลุดแบบนี้ทั้งยวงเลยแบบเนี้ยเราจะแก้ไขปัญหายังไงที่ทำง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ต้องจ้างช่างนะเห็นไหม จะทำไง จะใช้พุกยัดก็ไม่ได้นะหรือจะใช้อะไรยัดก็ลำบากครับผมนะผมมีวิธีที่ง่ายที่สุดนะฮะเนี่ยเห็นไหม โดยท่านผู้ชมนะ ไปหาสายไฟอ่อนแบบนี้ครับผมนะเป็นสายไฟฝอยครับตัวนี้แบบนี้นะนะสายไฟฝอยนะอ่อนแบบนี้ครับ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัดนะครับผมนะตัดประมาณนี้นะครับ นี่ครับตัดประมาณนี้ พอตัดแบบนี้ปุ๊บเราไม่ได้แหย่ไว้ทีละอันแบบนี้นะไม่ใช่มันถ้าแหย่แบบนี้มันจะร่วงนะครับเราต้องทำแบบนี้ครับผมนะ ทำแบบนี้นะครับแล้วก็ ล็อกไว้แบบนี้ครับเพื่อการหลุดครับผมนะ ทั้งสองข้างเลยครับผมตัวนี้นะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมมันจะหนุนไหมไม่หนุนครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเป็น ยางพลาสติกเป็นยางไอสายไฟมันจะ บี้เข้าไปเลยนะตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะง่ายๆนะครับ เห็นไหม ตัวนี้นะครับยิงนะครับ ยิงเข้ารูนะครับยิงเข้ารูตัวนี้นะครับผมนะอย่างนี้ยิงเข้ารูที่รูเดิมครับผมนะยิงเข้ารูเดิม เดี๋ยวเอาสกรูมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดึงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ยิงเข้าไปก่อนครับทีละตัวนะครับ นี่ครับ อย่าเพิ่งยิงให้สุดนะครับมันจะมองไม่เห็น นี่ครับ เนี่ยกดเข้าไปนี้ครับเราก็ยิงเข้าไปแล้วครับผมนะง่ายๆนะ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับแน่นครับผมนะนี่แน่นแน่นมากเนี่ย แน่นใช้ได้อีกนานครับไม่หลุดครับผมนะดึงไงก็ไม่หลุดนะครับ ดึงไงก็ไม่หลุดนะครับ แน่นแน่นมากนะครับเนี่ย เห็นไหม นี่ท่านผู้ชมก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะโดยไม่ต้องไป เจาะใหม่นะครับถ้าเกิดเจาะใหม่มันก็จะเลยหรือน่าเกลียดหรือว่าอาจจะทำไม่เป็นแบบนี้นะ ทำแบบนี้ง่ายนะแล้วก็หาสายไฟแล้วก็ยัดที่ช่างแขกบอกนะนี่ครับง่ายนะประมาณนั้นนะผมนะนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe แล้วก็กดหัวใจช่างแขกหน่อยครับสวัสดีครับผม